สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน ปี สองพันยี่สิบห้า เราไปดูผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมากันเลยดีกว่านะครับ ว่าเมื่อคืนผลแต่ละคู่ออกมาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มที่ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันก่อนเลยดีกว่านะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ห้า ลิเวอร์พูลเปิดบ้านเอาชนะเอเวอร์ตันไป สองต่อหนึ่ง เบอร์ลี่เสมอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ หนึ่งต่อหนึ่ง ไบรตันเสมอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ สองต่อสอง เวสต์แฮมยูไนเต็ดแพ้กับคริสตัลพาเลซ หนึ่งต่อสอง วูลแฮมตันแพ้กับลีดยูไนเต็ด หนึ่งต่อสาม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะเชลซี สองต่อหนึ่ง และฟูลแลมก็เอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไป สามต่อหนึ่ง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งเป็นลิเวอร์พูลมีอยู่ สิบห้า คะแนน ที่สองเป็นท็อตแนมฮอตสเปอร์มีอยู่ สิบ คะแนน ที่สามเป็นอาร์เซนอลมีอยู่ เก้า คะแนน ที่สี่เป็นคริสตัลพาเลซมีอยู่ เก้า คะแนน ที่ห้าเป็นบอร์นมัธมีอยู่ เก้า คะแนน ที่หกเป็นเชลซีมีอยู่ แปด คะแนน ที่เจ็ดเป็นฟูลแลมมีอยู่ แปด คะแนน ที่แปดเป็นซันเดอร์แลนด์มีอยู่ เจ็ด คะแนน ที่เก้าเป็นเอเวอร์ตันมีอยู่ เจ็ด คะแนน และที่สิบเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็มีอยู่ เจ็ด คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่สิบแปดเป็นเวสต์แฮมมีอยู่ สาม คะแนน ที่สิบเก้าเป็นแอสตันวิลล่ามีอยู่ สอง คะแนน และที่ยี่สิบเป็นวูลแฮมตันก็ยังไม่มีคะแนน ผลฟุตบอลลาลิกาสเปนเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ห้า คิโรนาแพ้เลบันเต้ไป ศูนย์ต่อสี่ เรอัลมาดริดเอาชนะเอสปันยอล สองต่อศูนย์ บียาเรอัลเอาชนะโอซาซูน่า สองต่อหนึ่ง อาราเบสแพ้กับเซบีย่า หนึ่งต่อสอง และบาเลนเซียก็เอาชนะแอตเลติกบิลเบาไป สองต่อศูนย์ ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งเป็นเรอัลมาดริดมีอยู่ สิบห้า คะแนน ที่สองเป็นบาร์เซโลนามีอยู่ สิบ คะแนน ที่สามเป็นบียาเรอัลมีอยู่ สิบ คะแนน ที่สี่เป็นเอสปันยอลมีอยู่ สิบ คะแนน และที่ห้าเป็นเรอัลเบติสก็มีอยู่ เก้า คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่สิบแปดเป็นเรอัลโซซิดาดมีอยู่ สอง คะแนน ที่สิบเก้าเป็นเรอัลมายอร์กามีอยู่ หนึ่ง คะแนน และที่ยี่สิบเป็นคิโรนาก็มีอยู่ หนึ่ง คะแนน ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมนีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่สี่ เอาบวกแพ้กับไมน์ศูนย์ห้าไป หนึ่งต่อสี่ ฮอฟเฟนไฮม์แพ้กับบาเยิร์นมิวนิก หนึ่งต่อสี่ ฮัมบูร์กเอาชนะไฮเดนไฮม์ สองต่อหนึ่ง แวร์เดอร์เบรเมนแพ้กับไฟบวก ศูนย์ต่อสาม และอาร์บีไลป์ซิกก็เอาชนะ เอฟซีโคโลนไป สามต่อหนึ่ง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งเป็นบาเยิร์นมิวนิกมีอยู่ สิบสอง คะแนน ที่สองเป็น อาร์บีไลป์ซิกมีอยู่ เก้า คะแนน ที่สามเป็นโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มีอยู่ เจ็ด คะแนน ที่สี่เป็น เอฟซีโคโลนมีอยู่ เจ็ด คะแนน และที่ห้าเป็นซังเปาลีก็มีอยู่ เจ็ด คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่สิบหกเป็นยูนิโอนเบอร์ลินมีอยู่ สาม คะแนน ที่สิบเจ็ดเป็นโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคมีอยู่ หนึ่ง คะแนน และที่สิบแปดเป็นไฮเดนไฮม์ก็ยังไม่มีคะแนน ผลฟุตบอลกาโชเซเรียอาอิตาลีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่สี่ โบโลญญาเอาชนะเจนัว สองต่อหนึ่ง เวโรนาเสมอกับยูเวนตุส หนึ่งต่อหนึ่ง และอูดิเนเซ่ก็แพ้กับเอซีมิลานไป ศูนย์ต่อสาม ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งเป็นยูเวนตุสมีอยู่ สิบ คะแนน ที่สองเป็นนาโปลีมีอยู่ เก้า คะแนน ที่สามเป็นเอซีมิลานมีอยู่ เก้า คะแนน และที่สี่เป็นเคลโมเนเซ่ก็มีอยู่ เจ็ด คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่สิบแปดปิซ่า ที่สิบเก้าปาม่า และที่ยี่สิบเลเช่ สามทีมนี้ก็มีอยู่ทีมละ หนึ่ง คะแนน ผลฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ห้า นองเสมอกับแลนสองต่อสอง แบรดเอาชนะนิสสี่ต่อหนึ่ง และลองก็เอาชนะลิวไปสามต่อศูนย์ ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งเป็นปารีสแซงต์แชร์กแมงมีสิบสองคะแนน ที่สองเป็นโอลิมปิกลียงมีสิบสองคะแนน ที่สามเป็นลิวมีสิบคะแนน ที่สี่เป็นลองมีอยู่เก้าคะแนน และที่ห้าเป็นโมนาโกก็มีอยู่เก้าคะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่สิบหกเป็นโอแซมมีอยู่สามคะแนน ที่สิบเจ็ดเป็นลอริยองมีอยู่สามคะแนน และที่สิบแปดเป็นเมดก็มีอยู่หนึ่งคะแนน ผลฟุตบอลเอเรดิวิซีลีกของฮอลแลนด์เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ห้า โวเลนดัมแพ้กับเอ็กซ์ซิเออร์ไปหนึ่งต่อสอง โกนิงเกนเอาชนะเทลสตาร์สองต่อศูนย์ ฟอร์ทูน่าซิทานเอาชนะอูเทคหนึ่งต่อศูนย์ และเบรดาก็เอาชนะเฮลาเคิลไปสองต่อหนึ่ง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งเป็นเฟนูดมีอยู่สิบห้าคะแนน ที่สองเป็น พี เอส วี เอลเฟนมีสิบสองคะแนน ที่สามเป็นโกนิงเกนมีสิบสองคะแนน ที่สี่เป็นอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมมีสิบเอ็ดคะแนน และที่ห้าเป็นอาซัดอักมาก็มีสิบคะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่สิบหกเป็นเทลสตาร์มีอยู่สี่คะแนน ที่สิบเจ็ดเป็นฮีลาวินมีอยู่สองคะแนน และที่สิบแปดเป็นเฮลาเคิลก็ยังไม่มีคะแนน ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกาโปรตุเกสเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่หกซันตันคาร่าเอาชนะโอเวกาสองต่อหนึ่ง นาเซียลนาวแพ้กับอาโรกาหนึ่งต่อสอง เอ วี เอส ฟูเตโบแพ้กับเบนฟิก้าศูนย์ต่อสาม และวิตอเรียกิมาไลก็เสมอกับสปอร์ติ้งบลากาไปหนึ่งต่อหนึ่ง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งเป็น เอฟ ซี ปอร์โตมีสิบแปดคะแนน ที่สองเป็นเบนฟิก้ามีสิบสามคะแนน ที่สามเป็นสปอร์ติ้งลิสบอนมีสิบสองคะแนน และที่สี่เป็นโมไลเลนเซ่ก็มีสิบสองคะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่สิบหกเป็นลีโออาร์มีอยู่สามคะแนน ที่สิบเจ็ดเป็นทอนเนล่ามีอยู่หนึ่งคะแนน และที่สิบแปดเป็น เอ วี เอส ฟูเตโบก็มีอยู่หนึ่งคะแนน ผลฟุตบอลโปรลีกเบลเยียมเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่แปด โอ เอช ลูเวนแพ้กับลาอัลลาลูเวียหนึ่งต่อสอง ชาเลลัวแพ้ซูเต้วาเลเกมหนึ่งต่อสอง และอันเดอร์เลดก็เสมอกับรอยัลอันเวิร์ดไปศูนย์ต่อศูนย์ ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งเป็นยูนิองแซงกิรุสมีอยู่สิบเจ็ดคะแนน ที่สองเป็นแซงทูเดนมีอยู่สิบสี่คะแนน ที่สามเป็นชาเลลัวมีอยู่สิบสองคะแนน และที่สี่เป็นเมเชเลนก็มีอยู่สิบสองคะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่สิบสี่เป็นสตองดาร์ลีแอชมีอยู่แปดคะแนน ที่สิบห้าเป็น โอ เอช ลูเวนมีอยู่เจ็ดคะแนน และที่สิบหกเป็นเดนเดอร์ก็มีอยู่สองคะแนน ผลฟุตบอลซุปเปอร์ลีกตุรกีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่หก เกนเคบริจี้เอาชนะ อี ยูสปอร์หนึ่งต่อศูนย์ แท็บซันสปอร์เสมอกับกาซีอัมเตสหนึ่งต่อหนึ่ง และอันตันเยสปอร์ก็เสมอกับเคซิลิสปอร์ไปหนึ่งต่อหนึ่ง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งเป็นกาลาตาสไลมีสิบห้าคะแนน ที่สองเป็นเกอสเทเป้มีสิบสองคะแนน ที่สามเป็นเฟเนเบเช่มีสิบเอ็ดคะแนน และที่สี่เป็นแท็บซันสปอร์ก็มีสิบเอ็ดคะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่สิบหกเป็นเกนคิวเบลจี้มีอยู่สามคะแนน ที่สิบเจ็ดเป็นคารากุมรุกมีอยู่สามคะแนน และที่สิบแปดเป็นโคไคลิสปอร์ก็มีอยู่หนึ่งคะแนน ผลฟุตบอลซาอุดิโปรเฟชชั่นแนลลีกเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่สาม อัลนัดมาแพ้กับอัลอิติฮัดศูนย์ต่อหนึ่ง อัลฮาเซมเสมอกับอัลฟาเตศูนย์ต่อศูนย์ และอัลนาเซอร์ก็ถล่มเอาชนะอัลริยาดไปห้าต่อหนึ่ง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งเป็นอัลนาเซอร์มีอยู่เก้าคะแนน ที่สองเป็นอัลอิติฮัดมีอยู่เก้าคะแนน ที่สามเป็นอัลคาดิซียามีอยู่เจ็ดคะแนน และที่สี่เป็นอัลคาลิดก็มีอยู่หกคะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่สิบหกเป็นอัลฟาเตมีอยู่หนึ่งคะแนน ที่สิบเจ็ดเป็นอัลนัดมา และที่สิบแปดอัลอักดุกสองทีมนี้ก็ยังไม่มีคะแนน ผลฟุตบอลไทยลีกหนึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ห้า ลำพูนวอริเออร์เสมอกับนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี สองต่อสอง อุทัยธานี เอฟ ซี เสมอกับสุโขทัย เอฟ ซี หนึ่งต่อหนึ่ง และพีทีประจวบ เอฟ ซี ก็เอาชนะกาญจนบุรี เอฟ ซี ไปสองต่อศูนย์ ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมีสิบสองคะแนน ที่สองเป็นราชบุรี เอฟ ซี มีสิบคะแนน ที่สามเป็นทรูแบงคอกยูไนเต็ดมีสิบคะแนน ที่สี่เป็นการท่าเรือ เอฟ ซี มีอยู่เจ็ดคะแนน ที่ห้าเป็น บี จี ปทุมยูไนเต็ดมีอยู่เจ็ดคะแนน และที่หกเป็นเมืองทองยูไนเต็ดก็มีอยู่เจ็ดคะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่สิบสี่เป็นกาญจนบุรี เอฟ ซี มีอยู่สามคะแนน ที่สิบห้าเป็นชลบุรี เอฟ ซี มีอยู่สองคะแนน และที่สิบหกเป็นอุทัยธานี เอฟ ซี ก็มีอยู่สองคะแนน ผลฟุตบอลไทยลีกสองเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่หก ปัตตานี เอฟ ซี เสมอกับพัทยายูไนเต็ดหนึ่งต่อหนึ่ง จันทบุรี เอฟ ซี แพ้กับนครปฐมยูไนเต็ดหนึ่งต่อสาม ชัยนาทฮอร์นบิลเอาชนะหนองบัวพิชญา เอฟ ซี สามต่อศูนย์ และบางกอก เอฟ ซี ก็เสมอกับมหาสารคาม เอฟ ซี ไปสองต่อสอง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งเป็นแพร่ยูไนเต็ดมีสิบสามคะแนน ที่สองเป็นราศีสไลด์ยูไนเต็ดมีสิบเอ็ดคะแนน ที่สามเป็นชัยนาทฮอร์นบิลมีสิบเอ็ดคะแนน ที่สี่เป็นขอนแก่นยูไนเต็ดมีสิบคะแนน ที่ห้าเป็นสงขลา เอฟ ซี มีสิบคะแนน และที่หกเป็นโปลิศเทโร เอฟ ซี ก็มีอยู่เก้าคะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่สิบหกเป็นปัตตานี เอฟ ซี มีอยู่ห้าคะแนน ที่สิบเจ็ดเป็นเชียงใหม่ยูไนเต็ดมีอยู่สี่คะแนน และที่สิบแปดเป็นบางกอก เอฟ ซี ก็มีอยู่สองคะแนน ผลฟุตบอลเจลีกญี่ปุ่นเมื่อวานนี้ก็เป็นนัดที่สามสิบ นาโกย่าแกลมปัสเอาชนะโชนันเบมาเล่สามต่อหนึ่ง โตเกียววาดี้เอาชนะฟาชิโนคายาม่าสี่ต่อสอง โยโกฮาม่า เอฟ ซี เอาชนะอัมเบเรเนียตะหนึ่งต่อศูนย์ เซเลโซโอซาก้าเสมอกับคาชิวะเรโซหนึ่งต่อหนึ่ง อุราวะเรดไดมอนด์แพ้กับคาชิมะเอเลศูนย์ต่อหนึ่ง โยโกฮาม่าเอฟมารินอสเอาชนะอาวิสปาฟุกุโอกะสองต่อศูนย์ คาวาซากิฟรอนตาเล่แพ้กับ เอฟ ซี โตเกียวศูนย์ต่อหนึ่ง และเกียวโตเซงกาก็แพ้ชิมิสุเอสพันไปศูนย์ต่อหนึ่ง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งเป็นคาชิมะแอลเลอร์มีอยู่ห้าสิบแปดคะแนน ที่สองเป็นเกียวโตเซงกามีอยู่ห้าสิบห้าคะแนน ที่สามเป็นคาชิวะเรโซมีอยู่ห้าสิบห้าคะแนน และที่สี่เป็นวิเซลโกเบก็มีอยู่ห้าสิบสี่คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่สิบแปดเป็นโยโกฮาม่า เอฟ ซี มีอยู่ยี่สิบเจ็ดคะแนน ที่สิบเก้าเป็นโชนันเบมาเล่มีอยู่ยี่สิบห้าคะแนน และที่ยี่สิบเป็นอัมเบรเนียตะก็มีอยู่ยี่สิบคะแนน ผลฟุตบอลเคลีกเกาหลีใต้เมื่อวานนี้ก็เป็นนัดที่ สามสิบ ชนบุฮุนไดมอเตอร์แพ้กับคิมจองซังมูไป หนึ่งต่อสอง และแทจอนซิติเซนก็เอาชนะแทกู เอฟ ซี ไป สามต่อสอง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ หนึ่ง เป็นชนบุฮุนไดมอเตอร์มีอยู่ หกสิบหก คะแนน ที่ สอง เป็นคิมจองซังมูมีอยู่ สี่สิบเก้า คะแนน ที่ สาม เป็นแทจอนซิติเซนมีอยู่ สี่สิบแปด คะแนน และที่ สี่ เป็นโปฮันสตีเลอร์ก็มีอยู่ สี่สิบห้า คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ สิบ เป็นสุวรรณ เอฟ ซี มีอยู่ สามสิบเอ็ด คะแนน ที่ สิบเอ็ด เป็นเชจูยูไนเต็ดมีอยู่ สามสิบเอ็ด คะแนน และที่ สิบสอง เป็นแทกู เอฟ ซี ก็มีอยู่ ยี่สิบสอง คะแนนนะครับ เราไปดูผลฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษกันบ้างนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ หก ควีนส์ปาร์คเรนเจอร์เอาชนะสโต๊กซิตี้ หนึ่งต่อศูนย์ เบอร์มิงแฮมเอาชนะสวอนซี หนึ่งต่อศูนย์ เลสเตอร์ซิตี้เสมอกับโคเวนทรี ศูนย์ต่อศูนย์ ดาร์บี้เคาน์ตี้แพ้เพรสตัน ศูนย์ต่อหนึ่ง ฮัลซิตี้เอาชนะเซาท์แฮมป์ตัน สามต่อหนึ่ง พอร์ตสมาร์ทแพ้กับเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ ศูนย์ต่อสอง เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแพ้กับชาร์ตัน ศูนย์ต่อหนึ่ง และนอริชก็แพ้กับเล็กแฮมไป สองต่อสาม ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ หนึ่ง เป็นมิดเดิลสโบรมีอยู่ สิบหก คะแนน ที่ สอง เป็นสโต๊กซิตี้มีอยู่ สิบสอง คะแนน ที่ สาม เป็นบริสตอลซิตี้มีอยู่ สิบเอ็ด คะแนน ที่ สี่ เป็นเลสเตอร์ซิตี้มีอยู่ สิบเอ็ด คะแนน และที่ ห้า เป็นเพรสตันก็มีอยู่ สิบเอ็ด คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ ยี่สิบสอง เป็นเชฟฟิลด์เวนส์เดย์มีอยู่ สี่ คะแนน ที่ ยี่สิบสาม เป็นออกฟอร์ดยูไนเต็ดมีอยู่ สอง คะแนน และที่ ยี่สิบสี่ เป็นเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดก็ยังไม่มีคะแนนนะครับ ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาสองของเยอรมนีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ หก เอทัดบลอชไวแพ้กับเอลเวสแบกไป หนึ่งต่อสี่ มาเดบวกแพ้กับชาเก้ศูนย์สี่ ศูนย์ต่อสอง แฮร์ธ่าเบอร์ลินแพ้กับพาเดบอล ศูนย์ต่อสอง และเนิร์นแบกก็เอาชนะโบคุมไป สองต่อหนึ่ง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ หนึ่ง เป็นเอลเวสแบกมี สิบสาม คะแนน ที่ สอง เป็นไกเซอร์สลอเทนมี สิบสอง คะแนน ที่ สาม เป็นฮันโนเวอร์มี สิบสอง คะแนน และที่ สี่ เป็นชาเก้ศูนย์สี่ก็มี สิบสอง คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ สิบหก เป็นเนิร์นแบกมีอยู่ สี่ คะแนน ที่ สิบเจ็ด เป็นโบคุมมีอยู่ สาม คะแนน และที่ สิบแปด เป็นมาเดบวกก็มีอยู่ สาม คะแนน ผลฟุตบอลเซเรบีอิตาลีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ สี่ สเปเซียแพ้ยูเวสตาเบียไป หนึ่งต่อสาม เวเนเซียแพ้กับเชเซนา หนึ่งต่อสอง เรจิน่าเสมอกับคันตันเซโล สองต่อสอง มอนซาเอาชนะซัมโดเรีย หนึ่งต่อศูนย์ และมันตัวก็แพ้กับโมเดนาไป หนึ่งต่อสาม ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ หนึ่ง เป็นโมเดนามีอยู่ สิบ คะแนน ที่ สอง เป็นปาเลโมมีอยู่ สิบ คะแนน ที่ สาม เป็นเชเซนามีอยู่ สิบ คะแนน และที่ สี่ เป็นโฟซิโนเน่ก็มีอยู่ แปด คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ สิบแปด เป็นปาโดวามีอยู่ หนึ่ง คะแนน ที่ สิบเก้า เป็นบาลี่มีอยู่ หนึ่ง คะแนน และที่ ยี่สิบ เป็นซัมโดเรียก็ยังไม่มีคะแนน และผลฟุตบอลลีกาสองของสเปนเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ หก เลโอเนซ่าแพ้กับคาสเตยอนไป หนึ่งต่อสาม อันดอร่าเสมอกับมิลันเดส หนึ่งต่อหนึ่ง เลกาเนสแพ้กับลาสพามัส ศูนย์ต่อหนึ่ง และอัลเมเรียก็เอาชนะสปอร์ติ้งคีคอนไป สองต่อหนึ่ง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ หนึ่ง เป็นลาโคลุญญามี สิบสี่ คะแนน ที่ สอง เป็นลาซิงซันเตเดมี สิบสอง คะแนน ที่ สาม เป็นเลอัลเบียเดลิดมี สิบเอ็ด คะแนน และที่ สี่ เป็นอันดอร่าก็มี สิบเอ็ด คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ ยี่สิบ เป็นเรอัลซาราโกซามีอยู่ สาม คะแนน ที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นอัลบาเซเต้มีอยู่ สอง คะแนน และที่ ยี่สิบสอง เป็นกรานาดาก็มีอยู่ หนึ่ง คะแนนนะครับ และนี่ก็คือผลฟุตบอลที่น่าสนใจเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ สวัสดีครับ